คลังลดภาษีหัก ณ ที่จ่ายเหลือ 2% ดารา-ศิลปินได้สิทธิด้วย วันที่ 11 มิถุนายน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ กฎกระทรวงฉบับที่ 373 พ.ศ. 2564 ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยภาษีเงินได้ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 3 เตดแห่งประมวลรัษฎากรซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 5 พ.ศ. 2521 และมาตรา 4 แห่งประมวลรัษฎากรซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 20 พ.ศ. 2513 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ให้ยกเลิกความใน 17/5 ของข้อ 2 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 144 พ.ศ. 2522 ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยภาษีเงินได้ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่ 361 พ.ศ. 2563 ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยภาษีเงินได้และใช้ความต่อไปนี้แทน 17/5 การจ่ายได้พึงประเมินดังต่อไปนี้ซึ่งได้จ่ายตั้งแต่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2565 และผู้มีหน้าที่ส่งภาษีได้ดำเนินการตามวิธีส่งกำหนดการมาตรา 3 ลดแห่งสำนวนรัษฎากรร้อยละ 2 โดยในท้ายประกาศระบุผลในการออกกฎกระทรวงว่าเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้คือโดยที่เป็นความสมควรกำหนดให้มีการหักภาษี ณ ที่จ่ายในอัตราลดลงจากที่กำหนดไว้ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 144 พ.ศ. 2522 ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยภาษีเงินได้สำหรับการจ่ายเงินให้พึงประเมินบางประเภทที่ผู้มีหน้าที่ทำการส่งเงินได้ดำเนินการตามวิธีนำส่งกำหนดตามมาตรา 3 ปัญจรสแห่งประมวลรัษฎากรและได้จ่ายตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 เพื่อส่งเสริมการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการนำส่งภาษีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์